สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Scary Doll Curse นะครับผมเป็นหนึ่งใน map ที่อยู่ในเกม Roblox นะครับผมระดับความยากนะครับมีอ่าง่ายกับยากนะครับง่ายจะเป็นอ่าแบบมี เอช พี เจ้านายต่ำอะไรคือเจ้านายต่ำวะง่ายกว่านะครับส่วนยากนะครับเสียงกล้องและลูกศรอะไรวะงง เอช พี เจ้านายสูง อ่านแล้วงงแต่ถามว่าจะง่ายหรือยากนะครับง่ายหรือยากง่ายหรือยากเอาง่ายครับ สวัสดีนี่คือตุ๊กตาต้องสาปที่จ้องจะเล่นคุณไงล่ะ มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่ามีการโบกไม้โบกมือด้วยนะฮะ ไปดีกว่าครับ อ้อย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 มีร้องด้วยมา คำเตือนเกมนี้ประกอบด้วยไฟกระพริบวิบวับวิบวับและโปรดใส่หูฟังเพื่ออรรถรสในการเล่นนะครับมามี leaderboard ด้วยโหมดรางวัลนะครับถามว่าเราเล่นเอารางวัลไหมก็ไม่เอาสนุกอย่างเดียว <laughs> โอเคครับมาเริ่มกันเลยดีกว่านะเกมที่เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับผม ซึ่งจะคล้ายๆเกมดอนะฮะมุมมองบุคคลหนึ่งเหมือนกัน <laughs> ประตูไงมันมีประตูเหมือนกันอ่ะเปิดประตูซะเอาแพ็กเกจแล้ววางไว้ในห้องนอนของคุณหลังจากนั้นก็หากรรไกรเปิดแพ็กเกจเปิดแพ็กเกจงั้นเหรออันนี้คืออะไรกรรไกรใช่ไหมโอเค นี่คือแพ็กเกจของเรากล่องวัสดุใครส่งมานะ ใครส่งมาเนี่ยกล่องใหญ่มาก หรือเราสั่งเองรถรถขนส่งก็อ้าว ทอยทรานสปอร์ต ไปแล้วเหรอเดี๋ยวสิ เอ้าไม่ให้เอาออกด้วย <laughs> ไม่ให้เราออกด้วยอะไร regen คืออะไร อ๋อเศษเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าเอากล่องมาตั้งใหม่โอเควางไว้ก่อนเปิดประตูครับอืมประมาณตรงนู้นเนาะมา ปื๊บมันคืออะไรนะใครส่งอะไรมากล่องใหญ่ขนาดนี้ มันต้องเป็นลำโพงแน่นอนขนาดใหญ่ ไม่น่าใช่เมื่อคุณวางกล่องในสถานที่นี้อ่าแต่แพ็กเกจกับกรรไกรอ่าเอากรรไกรแกะกล่องครับมาอุ้ย ตกใจหมดไม่ห่อมาอีกอุ้ยอะไรอ่ะ เออ วันนี้เจ้าตุ๊กตา ขยับได้ด้วยเอ้ยเอ้า เอ้าเอาเลยเหรอคือคือต้องหนีเลยเหรอ อ๋อบังคับเป็น cutscene อยู่แล้วโอเค ก็นึกว่าอะไรโผล่ที่ไหนเนี่ยทำลายกำแพงหินโดยใช้คลิกมือเปล่าเนี่ยนะ โอ้โหเอามือเปล่าพังกำแพงหิน มือต้องแข็งแกร่งขนาดไหนที่จะแบบทำลายหิน ขนาดหนาได้เนี่ย โอ้โหยังมีอีกชั้นหนึ่งอะยังไม่พอมือนี่แบบเลือดไม่ออกแล้วเหรอฮะอืม ยังมีครับยังไม่หมดนะฮะ <laughs> ไป มาถึงก็โอ้ไม่ก็ นี่ผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ยวันนี้เพื่อนไปไหนอะเอ้า เพื่อนไปไหนทางนั้นตัน เอ้า <laughs> อะไรวะ โอ้ นี่เป็นที่นี่เป็นที่ไหนกันเนี่ย โอ้ my god นี่ผมอยู่ในดินแดนลึกลับงั้นเหรอ กดปุ่มบนหินสีแดงเพื่อปลดล็อกแพลตฟอร์มนะครับ หินสีแดง อันไหนอ่ะ มันมีหลายอัน อันไหน อันนี้มีป้ายบอกว่า อ่า มีกระโดดนะครับ ซึ่งเราขึ้นไปน่าจะตาย <laughs> ไม่น่าเกี่ยว อันสีแดง อันนี้เหรอ เออว่ามีลูกศรชี้อยู่นี่ว่ะ นี่ปะ ข้างบน ข้างบนนั้นเหรอ จริงเปล่า ไม่ใช่กดมาปุ๊บหลอกเราล่วงเทียวตกตายเลยนะ ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ทำไมโดดยากจังวะ อุ้ย นี่ขาเราเหรอเนี่ย <laughs> ขาล่องหน อ๋อ โอเค กดปั๊บ แล้วยังไงครับ มี cutscene ฮะ มี cutscene แพลตฟอร์มนี้ อ๋อ มีแพลตฟอร์มขึ้นมาครับ เราก็สามารถไปยังจุดต่อไปได้นะครับผม มีเสียงค้างคาวด้วยว่ะ <laughs> มีค้างคาวแถวนี้ด้วย เฮ้ย โอ้โห สูงขนาดนี้รอดได้ไงวะ <laughs> ไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ มาอ๋อมีแพลตฟอร์มตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้คืออะไรก็ไม่รู้ เหมือนจะเป็นหัวไอ้ตุ๊กตาต้องสาปเมื่อกี้เนี่ยฮะ แม่ มันหลอกเราแล้วมาอยู่โผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ น่าจะเป็นดินอ่าดินแดนของพวกมันนะครับ ดินแดนของมัน ไม่น่าพวกเลย เพราะว่าน่าจะเป็นตัวเดียว โอเค ค่อยๆโดนนะครับ ค้นหาและโยนลูกแก้วสีเขียวสามลูกเพื่อเปิด portal เปิดวาร์ปงั้นเหรอ ได้ครับ อันนี้ใช่ไหม ปึ๊บ หยิบมาอันหนึ่งแล้วเอาไว้ไหนอะอ๋อ เห็น เห็นถ้วยอ่ะเสียงใครอ๋อ มีคนมาใช่ไหมโอเค โอเค มีคนมาเฉยใส่ท่อนี้ใช่ไหมปึ๊บ หนึ่งอันและนี่ครับ ปึ๊บ สองอัน โอเค แล้วก็มีอีกอันหนึ่งตรงนู้น ไกลเชียให้เดินไกลมาก ค้างคาวก็ร้องจังเลย ฮัลโหล เอาไม้ไหม เดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวยื่นให้ อ่ะผมใส่ช่องนี้แล้วกันนะ เอาเลยเลยเลย ปึ๊บ เป็นไงครับ ผ่านไหมฮะ โอเค ปลดล็อกฮะ อุ้ย อะไรอ่ะ วาร์ปเหรอ ผมก็ต้องการวาร์ป วาร์ปกลับไปบ้านปกติอ่ะ <laughs> ขอร้องละ ให้ผมได้มีชีวิตอยู่อย่างปกติสุขเถิดนะ ตัวอ่าท่านตุ๊กตา เราต้องเข้าวาร์ปนี้เหรอ แล้ววาร์ปนี้มีอะไรไปกัน ว้าว แล้วขณะนี้คุณได้วาร์ปออกมา ที่ไหนอีกวะเนี่ย อ๋อ หาปุ่มแล้วกดเพื่อเปิดประตูระบายอากาศ นี่มันห้องทดลองอะไรกันวะเนี่ย กดได้ไหม กดปุ่ม คืออะไรอันนี้เหรอ ไม่ใช่ <laughs> ไม่น่าใช่ อันนี้อะไร Lab Safety Don't touch the animal นะฮะ อย่าแตะสัตว์นะครับ แล้วก็สวมเสื้อ อ่า สวมหน้ากาก สวมเสื้อแลบ สวมถุงมือให้เรียบร้อยนะครับ ห้ามนำอาหารเข้ามาใน workstation แล้วก็ อ่า clean up your workspace นะครับ ทำความสะอาดด้วยนะฮะ โอเค แล้วทีนี้ หาปุ่มแล้วกดเพื่อเปิดประตูระบายอากาศ แล้วปุ่มที่ว่านั้นปุ่มไหนเนี่ย อ้าวเราเรานั่งมาทำไมวะเนี่ย อ๋อมีคนตายด้วย <laughs> มีคนตาย อ๋อ ปุ่มอยู่นู่น อ้าวแล้วสองคนนั้นทำอะไรอ่ะ เต้นเยอะๆเลยกัน โอเคไป เอ่ออุ้ยเดี๋ยวระวังระวังชืบโดดให้ดีระวังอย่าให้ล่วง แล้วก็อุ้ยอุ้ยเอ้ยลงล่องลงลงโอเค โทษทีนะแมรี่ขอผ่านหน่อย ไฟไปช็อตเลยนะกดครับ ปึ๊บ แล้วยังไงเอ่ย ไฟฟ้า เออระเบิดเข้าให้เต็มเต็มแล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อไปทางไหนครับ ระบายอากาศอ๋อข้างบนเนี่ยเหรอ โอเค แล้วเราต้องไปอ๋อทางนี้นี่ไง <laughs> อ๋อท่อมันพังลงมาเมื่อกี้เช เอาใหม่ใหม่เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกี้อ่าเขาเรียกว่าอะไรลองเชิงลองเชิงอยากรู้ว่าน้ำข้างล่างเป็นยังไงเฉยนะ ใช่เปล่า <laughs> อุ้ยสูงจังเลยโอเคครับเดินโดดไปครับ คนสามคนนั้นไปแล้วนะฮะมีท่อเปิดแล้วนะฮะไป เดินลุยกันต่อยังไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเจออุปสรรคอะไรข้างหน้าช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าตุ๊กตาต้องสาปนั้นจะโผล่มาอีกทีตอนไหน มีท่อระบายอากาศเปิดมาครับปึ๊บอ้าวอ๋อต้องกดอีกเหรออื้อพังประตูมาแล้วนะฮะที่นี่คือที่ไหนอุ้ยมี พระอาทิตย์รูปไอ้ตุ๊กตาต้องสาปนั่นด้วยนี่คิดว่าแกเป็นเทเลทับบี้อะฮะเป็นเด็กที่เป็นเด็กพระอาทิตย์คนนั้นแล้วเหรอ แกมันไม่ใช่ แกมันไม่ใช่เลยแกมันไม่เหมาะสม แล้วที่นี่คือที่ไหนทอย The Toy เปล่า ไม่น่าใช่ The Toy <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเคพังประตูครับมา เข้าไปเข้าไปจะเล่นมุก The Toy อะไรวะลืมแล้ว โอเคข้ามอ่ะหูมือจังใครตายแถวนี้เนี่ยกดปุ่มครับมา อะไรอ่ะ cutscene ครับ อุ้ยค่อยๆเปิดด้วย โอ้โห หัวสั่นไปเลยทีนี้ เป็นไข้ปวดหัวหรือ ฮะ อ๋อเฮ้ยหนีเหรอหนีครับคุณผู้ชมครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนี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 ออกขวาออกขวาออกขวาคุณผู้ชมครับออกขวาให้ตายเถอะวิ่งเร็วป่ะโอ้โหเร็วมากด้วย คุณพี่รีบไปไหน นี่ใครใส่รองเท้า speedrun ให้ให้คุณพี่เนี่ยฮะวิ่งเร็วเหลือเกินโอ้โห วิ่งแบบยาวๆวิ่งแบบยาวๆวิ่งแบบรัวๆอุ้ยปีนนี่เหรอปีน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 โอ้ยตัดไปตัดไปโอ้ยเสียใจด้วยนะเอาหายต่อหน้าต่อตา หายต่อหน้าต่อตา โอเคไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับหาว่าสีแดงแล้วปิดมันซะ โอเค ว้าวข้างบนนั้นใช่ไหม เออเดี๋ยวขอดูสำรวจฉากก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับ ตรงนี้มีทางขึ้นอยู่บันไดปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าไปทางนี้ผมว่าไม่รอดแน่นอนมีแก๊สรมควันขนาดนี้อย่างนั้นผมต้องไปทางนี้สินะโอเคไต่ท่อเข้าไปฮะ แม่ โอ้โห เดี๋ยวนะแล้วไปได้เหรอ ไปไม่ได้ เออเอาเข้าไปกันแล้วครับ <laughs> ไปไม่รอกันเลยหรือว่าเราไปไปได้จริงวะ เอา มันก็ไปไม่ได้นะไหนขอลอง เอา เปิดได้เหรอ <laughs> แล้วเราทำอะไรครับ มี มีกล่องอยู่ตรงนี้ด้วย ขอเปิดดูหน่อย หาวาล์วสีแดงก็กดไม่ได้แฮะ อ๋อ อ๋อ แพลตฟอร์ม หยิบได้ดื่มฮะ เดี๋ยวจะมา Energy Drink อะไรตอนนี้ เดี๋ยว ขอดูของหน่อย regen อันนี้คือรีนะฮะ มีเก้าอี้ มีถัง มีแพลตฟอร์มตรงนู้น อ๋อ นี่ไงวาล์ว ผมเจอแล้ว ผมเจอวาล์วแล้วครับ เอา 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 เอาแพลตฟอร์มมา ปึ๊บ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวนะ มันติดอะไร <laughs> แล้วต้องแย่งคนอื่นขึ้นด้วยนะ แม่ โอเคครับ มา เราต้องมีเก้าอี้ด้วยครับ ปึ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้แพลตฟอร์มผมตั้ง ตั้งเองนะเนี่ย อื้อ หลบหน่อย เอ้า ทำไมขึ้นไม่ได้ เก้าอี้ตก ใครทำเก้าอี้ผมตก โอเค โดด เอา เอาลวง ลวง อืม จะได้ไหมวะเนี่ย <laughs> โอเค หนึ่ง สอง โอ้ย ลำบากลำบนเหลือเกิน อืม ได้ยังทีนี้ ยังอีกเหรอ เออ โอ้โห กว่าจะหมุนได้ โอเค หมุนเรียบร้อยครับ หมุนวาล์ว ทีนี้เราก็สามารถไปตรงนี้ได้แล้วนะฮะ มีปุ่มกดตรงนี้ อันนี้น่าจะกดปุ๊บ แพลตฟอร์มน่าจะยืดออกมา อ่า ใช่จริงครับ ไป ไปกันต่อเนื่องนะฮะ ฮัลโหล รอด้วย รอ อู้อู้เกือบตก เกือบตก ไต่ไป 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 อ่า ทีนี้เราก็ขึ้นตรงนี้ได้แล้วครับ สุดยอด สุดยอด นี่ นี่เราต้องหนีไอ้ตุ๊กตา แบบนั้น แล้วทำไม มันคือที่ไหนก่อนจะไม่รู้ โอ้ ไม่ล่วงนะ ไม่ล่วงนะ โอเค อยู่ครับ เป็น อ่า กระดานข้ามไปข้ามมา เปิดได้ไหม เปิดได้แล้วผ่านแล้วใช่ไหมอุ๊ย อยู่ๆเพลงบิวอะ เพลงบิวแบบนี้ผมว่าประตูต่อไปต้องมาแน่นอน คุณผู้ชม เชื่อไหม โอ้โห สวัสดีครับ นี่คือเกม Dolls นะครับผม แต่เป็น Doll เวอร์ชันต้องต้องเลือกนะ <laughs> ไม่น่าใช่ ค้นหาและดึงคันโยกสอง เพื่อปลดล็อกประตูหนึ่ง ประตูไปที่ห้องหนึ่ง แล้วก็หาคันโยกหาคันโยกเลขอะไรวะเนี่ย หลาย แปลงงงๆ อันที่กดได้ กดได้คืออะไรครับ ไม่มี เปิดได้ไหมอุ้ย ไอ้เขียว แค่หน้าเขียว โอ้โห เพลง เพลงบิวด้วยนะฮะ อันนี้ล็อกอยู่นะครับ ซ้ายขวาล็อกอยู่ มา ผมต้องทำยังไงบ้างครับ อันนี้ regen ได้ ต้อง โอ้ ขึ้นแพลตฟอร์มเหรอ อ่ะ เอานี่มา เอามาตั้งตรงนี้ โอเค หวัดดีพวก เฮ้ยได้จริงก็เอาโผล่ออกมาสิ จะไม่กลัวแกหรอก แกน่ะ มันก็แค่ตุ๊กตา ที่ทุกคนทอดทิ้งไงล่ะ ฮึ ที่ขนาดนี้ปีนได้ไหมโอเคปีนได้ แล้วก็ไต่ขึ้นไป หืม ทางแคบด้วย ระวังให้ดีนะฮะ อาจจะตกลงมาได้นะครับ หวังว่าคงไม่มี jump scare โผล่มานะ ต้อง jump scare โผล่มาที่ผมตกเลยนะ คือแบบมือชิ่งทำให้โตตกได้เลยเออ เกือบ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  โอเค พอได้พอได้ อ่าถึงจุดแล้วฮะ อันนี้คือคันโยกใช่ไหม เย่ โยกไปถ้าใช่เธอครับ ประตูเปิดเสียงเปิดแล้วนะฮะ ผมว่าถ้าลงตรงๆผมก็ตกแน่เลย <laughs> อุ้ยยังอยู่ โอเค เบอร์สองครับ ห้องเบอร์สอง อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยสูงจัง ห้อง ห้องเด็กเหรอ ห้องเด็กเหรอครับ นี่มีเปลด้วย ในนี้มีป้ายเขียนด้วยครับ Toy Toy Factory โรงงานของเล่นนะฮะ ซึ่งมีอ่าคุณเดอะทอยเป็นโปรดิวเซอร์ <laughs> ร้านโรงโรงงานนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ ขยันเล่นมุกเหลือเกิน อ่ะ ต่อไปเราจะไปไหนต่อ ขึ้นหมอนเหรอ อ๋อ มันเด้งได้ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง หมอนอะไร หมอนมีสปริงเหรอ <laughs> หมอนอะไรวะเนี่ยมันเด้งได้ฮัลโหล อันนี้คืออะไรเชือกเหรอ อ๋อ เอาเมื่อกี้เราไม่ได้จับ โอเคไต่ไปไต่ไป สวย มีไอ้นี่หมอนอีกนะฮะ ปึงปึงปึง ต้องกี่ชั้นเนี่ย อือโอ้สูงไปสูงไป ไต่ไปครับ ห้องนอนแต่มันเป็นแบบนี้ไปเลย ปึง โอ้สูงมากเลยนะผมกลัวความสูงมากเลยนะ โอ้โหสูงจัง ถึงยังเนี่ย โอ้โหกันโยก กว่าจะเจอได้ เออ ลงเลยตรงนี้ได้ไหมเฮ้ย สูงไป อ้าว เริ่มมาแล้วเหรอ อ้าวลุงนี้ลง ลงตั้งแต่แรกลงแบบยาวๆตั้งนานละ <laughs> ทำไมเราไม่ลงตั้งแต่แรกวะเออ มืออะไรเพียบเลยโผล่ไปโผล่มา โอเคครับ ไปห้องต่อไปฮะ อุ๊ย ที่ไหนอะ อ๋อ เราอยู่แถวแถวโรงงานที่แบบ อ่า ผลิตตุ๊กตาต้องสาปกันเหรอ หา key ที่ซ่อนอยู่ภายในกล่องสำนักงานนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดประตูด้วยเครื่องหมาย exit อ่า ก็คือหากุญแจแล้วก็ไปทางประตู exit นั่นแหละครับ ประตูนี้เปิดไม่ได้นะครับ ประตูนี้เปิดได้ไหม เปิดได้นะครับ แล้วกล่องเพียบเลย คุณผู้ชมครับ การที่กล่องเปิดได้แบบนี้ผมว่ามันต้องมีการ jump scare เกิดขึ้นเชื่อไหม ไม่มีวะมันต้องมีสักตัวหนึ่งอะสักกล่องหนึ่งอะเชื่อไหม ไม่มีวะ ไม่มีเว้ย มันต้องมีสักกล่องดิ เป็นไปได้อย่างไร เฮ้ย ไม่นะ เจอกุญแจ อ้าว เจอกุญแจเฉย งง ห้องนี้ปะ ไขไม่ได้ครับ โอเค ไม่เป็นไร อ๋อ นั่นก็ exit ใช่ไหม แล้วทางอื่นเราเปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ อ้าว นี่คือทางออกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเค อุ้ย อุ้ย ผมว่ามาแน่เลยทางแบบเนี้ย <laughs> เตรียมเตรียมตัววิ่งนะทุกคนนะ เตรียมตัวจับมือจับมือจับตาจับผมให้ดี ไป ผมว่ามันโผล่มาแน่ เชื่อผม มันต้องโผล่มาด้านเดียวอุ้ยอุ้ยกะไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวเราไม่จะวิ่งไปทางนั้น เราวิ่งมาทางนี้ขอร้อง โอเค ซ้ายขวา ซ้าย ซ้าย เขาบอกทางนี้ โอเค เราตามลูกศรไปนะฮะ ตามลูกศรไป ตามลูกศรไป ผมว่าประตูล็อกแน่นอน ถ้าแบบเราอยู่ไปเปิดนะฮะ โอเค ออกซ้ายครับ เราไปขวา ตอนนี้ตุ๊กตาไล่ตามอย่างมาติดๆนะฮะ แหม ตุ๊กตาตอนนี้ก็จ้องจะเล่นผมอย่างเดียวเลย มาครับเพลงบิวเหลือเกินตอนนี้วิ่งแบบสี่คูณร้อยครับจังหวะนี้สี่คูณร้อยใครจะเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกเรามาติดตามสถานการณ์กันต่อเลยนะครับผมเฮ้ไม่ใช่แข่งโอลิมปิกนะไม่ใช่เว้ย เอ่อเราไปทางไหนต่อโอเคลูกศรยังมีอยู่นะครับผมนึกว่าลูกศรจะหายไปแล้วนะฮะออกซ้ายครับแต่ทำไมเพลงเริ่มบิวน้อยลงเราหนีพ้นแล้วเหรอหรือยังผมว่ายังไม่พ้นหรอกเนี่ยเสียงเสียงรอยเท้ายังมีอยู่เลยยังตามมาติดๆอยู่เลย โอ้แม่เก้าโอ้แม่เจ้าพูดแล้วไม่ชัดแล้วทางออกโอเคโอเค โอ้โหโคตรเหนื่อย <laughs> ยังไม่จบด้วยนะ ยังไม่จบด้วยคุณผู้ชม โอเค ตามลูกศรไปฮะ อืมแล้วเราต้องปีนอะไรไหมปีนอีกเยอะเลยผมว่า ดีนี่ขึ้นทางนี้อ่ะ แล้วเราก็โดดมาทางแพลตฟอร์มนี้โอเค ไปไปต่อไปต่อไปแบบเร็วๆเลยนะฮะ ไปแบบเร็วๆเลยนะฮะจะได้แบบคลิปไม่ยาวมากไม่อยากให้คลิปยาวเกินไป <laughs> ดื่มโซดาลึกลับแล้วจะทำให้ความเร็วสูงสุด หลบที่นี่อะแปลยังไงวะก็คือแบบไอโซดานี้กินแล้วทำให้เราวิ่งเร็วใช่ไหมโอเคหนึ่งสองไป ออกกินเลยใช่ไหม หนึ่งสองโอเค ดื่มแล้วสดชื่นไปเลยพี่น้องแงนแงนออกมาข้างนอกด้วยอืมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวัง เดินวิ่งได้แต่อย่าตก <laughs> คิดว่าเป็นด่าน shockwave มาเฮ้ยโอ้โหเกือบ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 อืมกับดักอีกแล้วนะกับดักแบบนี้เห็นบ่อยๆเราวิ่งทางไหนวิ่งทางนี้เอ้ยทำไมตัวเราเล็กจังวะ <laughs> เล็กอ๋อเสียงอะไร อ๋อ เสียงอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรใช่ไหมมันขู่ใช่ไหมไม่มีอะไรฮะโอเคตกใจหมดผมนึกว่าโผล่มาอีกอะต่อไปทางเราต้องไปโอ้เข้าไปใน <laughs> โรงงานงั้นเหรออุ้ยมีรถอยู่ตรงนี้ด้วยแกเองนะที่ส่งของเล่นมาที่บ้านฉันนะฮะ แกเอาตุ๊กตาแกขึ้นไป ฉันไม่ต้องการ ตุ๊กตาแกโอ้โห ยืนรอต้อนรับเลยนะยืนรอต้อนรับเลยนะมีปืนด้วยเพราะว่าได้เวลาจัดการเจ้าตุ๊กตาต้องสาปนะครับ พร้อมนะทุกคน พร้อมนะผมจะเริ่มนะอีกสาม สอง หนึ่ง หวัดดี ฉันต้องจัดการแกให้ได้ แกมันไม่ใช่ตุ๊กตาที่ฉันต้องการอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ผมเห็นมีเลือดด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว โดดเร็วมาก โดดเร็วมากเฮ้ยเลือดผมลดลดด้วยนะว่ะผมลืมดู เออไม่โดนมีหนามมีมีมีดโผล่ด้วย โอ้โห ยิงไม่โดนสักนัดเดี๋ยว ฮัลโหล ยิงให้มันแม่นๆหน่อยฮัลโหลเออ เออ เออครึ่งหลอดแล้วเอออีกเอาอีกปะล่ะเฮ้ยอะไรข้างหลังอ๋อมีด เฮ้ยหลบโอ้มันหลบมันหลบเอามาละวัดมาละเรื่องอะไรแค่นั้นเหมือนกันนะน้อยเหมือนกันนะเอาดิเอาดิ ตายไปเลย ไอ้ตุ๊กตาเวน จงตายไปพร้อมกับคำสาปของเจ้าซะ ยิงเฉลิมฉลองเอาหมดละ เอา นึกว่าหมดเราไปทางไหนต่อออกได้เหรอไปไหนขึ้นรถเหรอผมว่าขึ้นรถแน่เลยขึ้นรถกลับบ้านพังได้ไหม <laughs> ถ้าผมพังรถได้นี่คือแบบฮามาก <laughs> จบเลยยังโอเคครับขึ้นรถดีออกจากอ่า โรงงานของเล่นสำเร็จแล้วครับผมจบแล้วใช่ไหม ไม่มีต่อแล้วใช่ไหม นี่คือ Scary Doll Curse นะครับผม ตุ๊กตาต้องสาปนะฮะ มันเหมือนกันนะมันเหมือนกันเออสนุกดีเป็นด่าน obby อีกด่านหนึ่ง โอ้ขึ้น title ด้วยฮะ Scary Doll Curse นะครับ จบไปแล้วสำหรับด่านนี้อ่ะมารับรางวัลครับอุ้ย โทษโทษโทษ ไหนมีอะไรอีกอ๋อ เปรี้ยวหา เปรี้ยวหมาป่าอ้าวนี่คือชื่อเรื่องอะเนี่ยเปรี้ยวหมาป่าอ๋อนี่คือชื่อเรื่องอะนะ ไหนยังมีโอ้ยังมีหลายเกมเลยนะหนีเมืองกลัวหนีเกาะผีดิบโอ้โห นายปีศาจปีศาจผีนี่คือชื่อเรื่องเลยเนี่ยโอเคผมว่าไอ้สาบแบบนี้นะผมว่าต้องลองหน่อยนะฮะโอเคครับผมก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเกม Scary Doll Curse นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนายแมวดำนะครับคอมเมนต์กันมาได้แนะนำ map กันมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีวันนี้ สวัสดีครับ